ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4ส่วนหน้าครับ
ผมพันเอกเกลียว ติงสุรานนท์รองผู้บังคับเฉพาะกิจสงขลาครับ
ผมนายเอกชัยแก้วรัตนนายอำเภอเทพาครับ
อนุการที่ประชุมในวันนี้ครับ การประชุมวันนี้ครับเป็น
ขอกราบสวัสดีท่านรองนาย ท่านอธิบดีกรมเจ้าท่า ท่านรองเลขา
กรุณาพบปะกับผู้เข้าร่วมประชุมครับ
ได้รับมอบหมายจากรัฐบาลนะครับให้ ก ทต ซึ่งจะ ในโอกาสนี้ก็ขอรับทราบรับฟังข้อปัญหานี้เป็นจุดที่จะทำให้ เศรษฐกิจ
เรือเราขยับเข้ามาตรงกลางนี่เลย
เป็นกรวดทรายอะไรเงี้ยใส่ในนี้ได้เลย
ครับแต่ส่วนใหญ่เราจะเป็นไอ้วูดพาเลท
อ๋อมันสัญญาแรกมันมา
ครับก็เรือเดินทะเลส่วนใหญ่ก็จะกินน้ำ 5.5 นี่เป็นเรือขนาดที่
เห็นด้วยหมดอ่ะเพราะแล้วนั้นมาอันนั้นสุรา ก่อสร้าง เขื่อน กันตลิ่งพังใช่ไหมครับ เพราะว่า
แล้วว่าไปยืน
ที่ดินบริเวณนี้มันมีความเกี่ยวข้องกับ ของหลายหน่วยงาน และโดยเฉพาะในเขตห้ามล่าสัตว์ ก็เลยต้องขออนุญาต เพิ่มเติม ในการก่อสร้างหรือการทำ เขื่อน กันตลิ่งพังของทางราชการ แต่ ได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่โดยตรง กรม อุทยาน ก็ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วก็เข้าใจว่า ไม่ถึงเดือนหรือ1 เดือนเนี่ยก็จะเสร็จก็การก่อสร้างก็จะเริ่มดำเนินการตามขั้นตอนของทางราชการ ถ้าเรือเทพาทรานสิต ดูจาก capacity ที่จะมีต่อไปเนี่ย ก็จะเป็น ที่หวังที่พึ่งที่หวังในเรื่องของเศรษฐกิจภาพรวม ในส่วนของภาคใต้คำนวณดูจากการขนส่ง เปรียบเทียบกันนะ เปรียบ รถยนต์กับทางเรือเนี่ย ทางเรือขน มาประมาณ ตันหนึ่งก็250 บาทนะ250 บาทสินค้าบางประเภทนะเป็นบางประเภทหรือเปรียบเทียบด้วยสินค้าประเภทเดียวกันถ้ามารถยนต์ เดินทางจากกรุงเทพมานี่ก็ประมาณ 1,000 กิโล ราคาก็ประมาณ 1,000 บาท กับ250นะครับ มันถูกกว่ากันเยอะเลยเนี่ยก็ทำให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยที่ได้ใช้ สินค้า ที่มาจากภาค กลางเนี่ย มาใต้เนี่ยถูกลงนะถูกลง แล้วมันจะลดการใช้เชื้อเพลิงพลังงานลดควัน PM 2.5 อะไรได้มากมายนี่ก็เป็นจุดที่มองเห็นชัดเจนนะครับแต่ในส่วนอื่นๆก็จะมีเพิ่มเติมมากขึ้นไปอีกนะครับก็ อยากให้ ทุกฝ่ายช่วยกัน เร่งรัด ตามแนวทางที่ท่านนายกรัฐมนตรีกรุณานะครับกรุณา ได้ ให้ความสนใจกับ จังหวัดภาคใต้ในเรื่องของ การพัฒนาการลงทุน ในส่วนของความมั่นคงก็ได้ดำเนินการในอีกภาคส่วนหนึ่งในเรื่องของการพูดคุยอะไรต่างๆเหล่านั้นก็เป็นเจ้าหน้าที่ของอีกฝ่ายหนึ่งซึ่ง ก็อาจจะไม่ได้เป็นข่าวสารอะไรมากมายเพราะว่า ก็ต้องทำในเรื่องของ ขอบเขต ให้เรียบร้อยนะครับจะไปทำ ไม่เสร็จ แล้วมาพูดมาคุยก็ไม่ได้เพราะเป็นการพูดคุยเพื่อให้เกิดความเข้าใจกัน สองฝ่ายสามฝ่ายหรือหลายฝ่ายนะครับแต่ว่าเรื่องของการพัฒนานั้นก็สามารถบอกให้กับพี่น้องประชาชนรับทราบได้